ยินดีต้อนรับกลับสู่ Rev and Ride ที่ซึ่งนวัตกรรมและสมรรถนะมาบรรจบกัน วันนี้เราขอพาคุณไปรู้จักกับการเปิดตัวที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปี 2026 กับ Toyota Corolla Cross Pickup Truck รุ่นใหม่ล่าสุด การที่ Toyota ได้นำชื่อ Corolla ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมันมาผสมผสานเข้ากับรูปแบบของรถกระบะทำให้เกิดเป็นรถที่รวมเอาความสปอร์ต ความอเนกประสงค์ และเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก เจ้า Corolla Cross Pickup 2026 คันนี้ยังคงเอกลักษณ์ของ Corolla Cross ไว้อย่างชัดเจน แต่มีการปรับดีไซน์ให้ดุดันและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่สไตล์ทราเปซอยด์ พร้อมไฟหน้าและดีไซน์เฉียบคม กันชนหน้าทรงสปอร์ตช่วยเน้นความพร้อมในการลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างตัวรถโดดเด่นด้วยกระบะท้ายที่ออกแบบมาให้กระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริง ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้ว พร้อมยาง All Terrain ช่วยเพิ่มบุคลิกสายลุยอย่างชัดเจน บริเวณซุ้มล้อมีการเสริมคิ้วพลาสติกสีดำด้าน เสริมความแกร่งของรถให้เด่นชัดยิ่งขึ้น เสริมด้วยราวหลังคา บันไดข้าง และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ ที่บ่งบอกถึงความพร้อมในการออกเดินทางทุกเส้นทางด้านขุมพลังโตโยต้าได้จัดมาให้เลือก 2 ทางเลือก รุ่นพื้นฐานจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2 0 ลิตร Dynamic Force ให้กำลังประมาณ 169 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT ที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองดีทั้งในเมืองและนอกเมือง สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ยังมีรุ่นไฮบริดให้เลือก โดยใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1 8 ลิตร ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมราว 121 แรงม้า ทำงานร่วมกับระบบ CVT ที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะให้เลือกในบางรุ่นสำหรับผู้ที่ต้องการพละกำลังและการยึดเกาะในสภาพถนนที่ยากลำบากภายในห้องโดยสาร Corolla Cross Pickup ยังคงความทันสมัยตามแบบฉบับของ Toyota วัสดุตกแต่งพรีเมียม ผสมผสานระหว่างหนังและพลาสติกแบบ Soft Touch แผงคอนโซลกลางดูเรียบหรู พร้อมจอ Infotainment ขนาด 9-12 นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก JBL ช่วยสร้างบรรยากาศความบันเทิงระหว่างเดินทาง ที่นั่งคู่หน้าออกแบบให้โอบรับร่างกาย ส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระที่ยืดหยุ่นได้ตามต้องการ พร้อมช่องแอร์หลังและพอร์ต USB สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้านความปลอดภัย Toyota ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ด้วยชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense Generation ล่าสุด ที่มาพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนก่อนการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบเตือนจุดอับสายตา กล้องรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้การขับขี่และจอดรถในเมืองเป็นเรื่องง่าย แม้ในพื้นที่จำกัด นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันและระบบช่วยออกตัวบนทางชันติดตั้งมาในทุกรุ่นย่อยในด้านการใช้งานจริง Corolla Cross Pickup ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นได้ทั้งรถสำหรับครอบครัวและรถสำหรับงานบรรทุกขนาดเบา พื้นที่กระบะท้ายสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 500 กิโลกรัม พร้อมชุดไฟท้าย LED ที่ออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและปลอดภัยในทุกสภาพอากาศ ประตูหลังเปิดกว้างช่วยให้ขนของได้ง่ายขึ้นและรองรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ในรูปแบบต่างๆ แม้จะเป็นรถกระบะ แต่ก็ยังคงความสะดวกสบายในแบบรถยนต์นั่งได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มกด และเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Hold ซึ่งทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด Toyota Corolla Cross Pickup 2026 นับเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมความทันสมัยและอุปกรณ์ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการขับใช้งานในชีวิตประจำวัน การขนของในงานเล็กๆ หรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวแบบผจญภัย Toyota ก็จัดให้ครบทั้งความแกร่งและความสะดวกสบายในคันเดียวหากคุณชอบรถกระบะดีไซน์ทันสมัยที่เปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีและความปลอดภัยระดับสูง Corolla Cross Pickup 2026 อาจเป็นรถที่ตอบโจทย์คุณอย่างแท้จริง และถ้าคุณไม่อยากพลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Rev and Ride แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบาท